We have สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาวอินดีมนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อน,นคนใหม่นะครับที่เข้ามาในห้องนี้ทุกท่านเลยผมโอมครับแนนนี่ค่ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับในการที่เราจะแนะนําบริษัทอ,อ,อินดีมคืออะไรอินดีมคือธุรกิจเกี่ยวกับอะไรแล้วทุกทท่านเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้กับธุรกิจนี้ได้อย่างไรได้บ้างสําหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ทราบเลยนะคะว่าจริงๆแล้วบริษัทอินดีมเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรยัางไงาเราต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วบริษัทอินดีมเนี่ยถือว่าเป็นการรวมตัวจากผู้ าในด้านต่างๆเลยแล้วก็มีแนวความคิดมีเป้าหมายเดียวกันแล้วเราก็มาอยู่ร่วมกันบริษัทอินดีมครับเกิดขึ้นจากแนวความคิดของ4คนด้วยกันที่มีความคิดในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับการกระจายรายได้ไม่กระจุกหรือเรียกว่าโซเชียลแอน r ์เปร e ส์นั่นเองว่าจากโซเชียลแอน r ์เปร e ส์นี่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะรสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังแบบไม่ทราบเรื่องนี้เลยโซเชียลแอนท์เปรส์ครับคือการกระจายรายได้ สู่คนทุกๆคนที่อยู่ในวงจรธุรกิจนั้นๆครับในวันนี้เนี่ยการทําธุรกิจในทุกๆธุรกิจเนี่ยมันจะเริ่มจากผู้ผลิตนะครับไปจนถึงผู้บริโภควันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของโซเชียลแอนต์เปรียสของเราสามารถที่จะทําให้ทุกๆคนที่อยู่ในวงจรแบบนี้เนี่ยมีรายได้มากมีแล้วก็พอเพียงกับทุกๆคนเลยครับอ๋อคือพูดง่ายๆว่าวันนี้คนที่เข้ามาเนี่ยคือสามารถมีรายได้แบบกระจายอย่างทั่วถึงแล้วก็ไม่กระจุกเป็นก้อนใช่ไหมคะต้องครับ รับผู้บริหารนะคะที่เมื่อกี้บอกว่ามีผู้บริหาร4ท่านด้วยกันที่มีความเชี่ยวชาญจากด้านต่างๆเนี่ยอยากทราบมากาเลยว่ามีใครบ้างผู้บริหารท่านแรกนะครับก็คือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านของเรานน่เองเราอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างนะครับกับตามรายการต่างๆในทีวีอย่างเช่นอายุน้อยร้อยล้านเบสเซลเลอร์หรือเป็นรายการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพหรือ SME ในเมืองไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ก้องของเราเองนะครับที่เป็นเบื้องหลังของผู้ประสบความสําเร็จหรือผู้ผลักดันให้กับธุรกิจประเภทนี้หรือธุรกิจใใหม่่่ๆทีีีเเกิดขึ้้นนนนวั พี่ก้องก็มาดําลงตาแหน่งประธานบริษัทครับเพื่อที่จะช่วยเหลือทําให้บริษัทนี้แล้วก็ธุรกิจของทุกๆท่านเนี่ยเติบโตรวดเร็วตั้งรากฐานที่มั่นคงโดยใช้สื่อหรือความถนัดของพี่ก้องเนี่ยในการที่จะทําให้ธุรกิจของทุกๆท่านหรือบริษัทอินดี้ของเราเนี่เองเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระยะเวลา<ม>รวดเ,<ล>เร็วครับโอ้แค่คนแรกเปิดตัววันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยสำหรับคนนี้นะคะพี่ก้องนั่นเองแล้วคนต่อไปนี่คือใครครับคนต่อไปนะครับก็คือพี่ตงหรือหมอมหลวงพยศครับหมอมหลวงพยศท่านนี้เนี่ยเป็นผ หรือการเงินนั่นเองวันนี้เนี่ยในการเปิดบริษัทมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะครับสิ่งสําคัญก็คือการจัดการทางด้านการเงินหรือการวางแผนทางด้านการเงินนั่นเองครับบริษัทที่เปิดขึ้นมานะครับแล้วประสบปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ปิดปิดกันไปเกิดขึ้นจากการบริหารการเงินที่ผิดพลาดการวางแผนการเงินที่ไม่ถูกต้องครับทางพี่ตรงหรือหมองหลวงพยศของเราเนี่เองนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนการเงินและการจัดการทางด้านการเงินครับอย่างเช่นภาษี cash f l o ของบริษัทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้เลย เขว่าบริษัทเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่จะมีปัญหาด้านนี้ครับยอดมากค่ะแล้วคนต่อไปของเราท่านหนึ่งนะครับ<ม>ที่สําคัญมากๆเลย<ม>นะ,ค,ะค,รครับคือโจครับที่สมพภพปั้นสีท่านนี้เนี่ยเรียกว่าประสบการณ์ด้านธุรกิจการบริหารงานเนี่ยเรียกว่ามีประสบการณ์สูงมากๆเลย นะครับท่านเคยบริหารบริษัทที่มียอดขายหลักหนึ่งแสนล้านบาทต่อปีมาแล้วท่านบริหารในทุกๆด้านเลยนะครับรวมถึงท่านก็มีประสบการณ์ในการบริหารเป็นเบื้องหลังและเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทขายตรงบริษัทเครือข่ายเนี่ยหลายๆบริษัทมากเลยยอดขายแต่ละบริษัทที่ท่านเข้าไปบริหารหรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า50 0้ล้านบาทเลยทีเดียวที่สําคัญท่านนี้มีบทบาทพิเศษครับในการที่จะมาซัพพอร์ตหรือสนับสนุนธุรกิจอินดีมให้เติบโตไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มั่นคงท่านรู้จักพาร์ทเนอร์ที่ เยอะแยะมากมายซึ่งแบรนด์เหล่านั้นครับท่านกําลังดิวเพื่อจะให้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์ของอินดีมของเรานั่นเองครับคือพูดง่ายๆเลยนะคะว่าพาร์ทเนอร์ของเราท่านนี้เนี่ยนอกจากว่าจะมีประสบการณ์ทงธุรกิจโชคชลแล้วเนี่ยยังมีเบื้องหลังแล้วก็คอนเนคชั่นที่แน่นมากกับกด้านต่างๆด้วยขอพูดถึงผลงาน <ๆ S 1> ของ<ๆ>พี่โจของเราก่อนละกันนะคะที่เมื่อกี้พูดว่าโอ้โ oh, หพี่มีคอนเนคชั่นมากมายใช่ไหมคะเรามีที่ได้ดิวไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ถ้าพูดชื่อมาทุกคนอ๋อแนนน่่่อออกกก็็คคืททีีีีววไรรรละัั้้้้ดจยยยบบเเาพ ะะก็คืออายุน้อยร้อยล้านนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีข่าวดีด้วยนะคะว่ามีอีกหนึ่งพาร์ทเนอร์คนสําคัญที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนะคะ,ะอย่างคุณบุรินนะคะที่วันนี้นะคะก็ให้ดิวพิเศษเพราะว่าคุณบุรินนะคะได้นําเข้ารถยนต์หลากหลายลายี่ห้อเลยนะคะให้ดิวพิเศษแก่ชาวอินเดียค่ะเป็นส่วนลดพิเศษในการที่เราจะเปลี่ยนรถในการจะซื้อรถในอนาคตะคะ่ะอีกหนึ่งพาร์ทเนอร์นะคะก็คือบริษัท JP Insurance นั่นเองคะ่ะก็มีแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะคุณโอมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลา าบริษัทหลักหลายแบรนด์นะคะที่เรายังดีกันต่อ เดี๋ยวจะมาเปิดตัวให้เห็นกันอีกค่ะส่วนพาร์ทเนอร์คนสุดท้ายนะคะคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเมื่อกี้เรามีแบบสาขาต่างๆแล้วใช่ไหมคะคนสุดท้ายคือใครครัอมคนสุดท้ายคือผมเองนะครับนี่ผู้บริหา <c oughs> รข <c oughs> องเราเลยครับมันนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเลยชื่ออมนะครับประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือบริหารหลังบ้านของบริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่ายมาหลายบริษัทนะครับแต่และบริษัทเนี่ยก็มียอดขายไม่ต่ำกว่าพันล้านที่ผมทำกันมาที่สาคัญส่วนตัวของผมก็เคยอยู่ในบทบาทของนักธุรกิจมาก่อนหรือเป็นสมาชิกของาาายยยรรงมมกก่่่ออนนเีได้วผูใ2 เ,เป็นทั้งมสมาชิกและเป็นผู้บริหาร<ม>เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์15ปีในธุรกิจเครือข่ายของผมเนี่ยผมสามารถสนับสนุนทุกๆท่านให้เติบโตไปได้อย่างมั่นคงแน่นอนครับฟังแบบนี้เราก็อุ่นใจเนาะฟังแล้วก็ใจชื้นนะคะวันนี้เราเห็นอนาคตของเรานะคะว่าสดใสแน่นอน,อน,นะคะ่ะวันนี้เรามีพาร์ทเนอร์หรือว่าหุ้นส่วนทั้ง4คนนะคะที่เปิดทางให้เราทุกทิศทางเลยนะคะ สิ่งที่หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่สงสัยจังเลยว่าแล้วทำไมบริษัทอินดีมถึงตั้งใจเปิดตัวโดยใช้ระบบเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งหรือว่าเปิดตัวเป็นบริษัทเครือข่ายนั่นเองสำหรับข้อดีนะคะของการทําการตลาดแบบธุรกิจเครือข่ายนะคะอันดับแรกนี้ก่อนละกันค่ะนี่จะเล่าให้ฟังสําหรับคนที่ยังไม่ได้ทราบที่มาที่ไปของการทําการตลาดแบบทั่วไปนะคะซึ่งโดยปกติแล้วน,นี่ขอพูดถึงเรื่องนี้ละกันค่ะที่เรียกว่าซัพพลายเชนหรือว่าวงจรของการกระจาย สินค้าออกสู่ท้องตลาดการตลาดปกตินะคะถ้าเกิดว่าสินค้าชิ้นนี้นะคะรวมเป็นร้อเเต็มนะคะเราจะแบ่งแบบนี้ค่ะก็คือ30%ก้อนแรกนะคะรวมผู้ผลิตรวมพ่อปลูกรวมอะไรแล้วแล้วกันเนาะอันเนี้ยคือ30%ซึ่งกว่าจะส่งผ่านตรงกลางนะคะหรือว่าพ่อค้าคนกลางเป็นค้าส่งค้าปลีกบวกค่ามาร์เก็ตติ้งต่างๆการตลาดต่างๆ,างๆจ้างพรีเซนเตอร์เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้เจซึ่งกว่าจะส่งไปถือผู้บริโภคมันก็จะร้อเ็เต็มพอดีหมายความว่า ที่ผ่านมาแทนที่เราจะได้ซื้อสินค้าในราคาแค่30%เรากลับต้องเป็นคนจ่ายค่าอะไรมากมายก้อนกลมๆตรงนี้แล้วเราก็ใช้มันใน100%เเต์็มคำถามที่เกิดขึ้นนะคะก็คือทำไมถึงต้องมี70%ทําไมถึงต้องผ่านอะไรเยอะแมากมายแล้วถ้าวันนี้มันมีระบบซักระบบที่สามารถโยกผลประโยชน์ตรงกลาง70%ให้กับ คนที่เป็นคนซื้อเลยจะยอดเยี่ยมแค่ไหนนี่แหละคะ่ะคือที่มาของเน็ตเวิร์กใหม่กันีแทนที่เราจะไปผ่านจ่ายให้พีเซนเตอร์คนน้นคนนี้ไปวางบนชั้นน,นู้นชั้นนี้ดีกว่าไหมที่คนที่เป็นคนซื้อจะได้70%ก้อนนี้แล้วช่วยกันทําการตลาด หรือปกติแล้วนะครับเราเนี่ยเวลาซื้อของเราเดินเข้าไปซื้อของผ่านที่ไหนกันบ้างอย่างเช่นโชว์บยแถวบ้านเราแมคโครโรตัสบิ๊กซีเดอะมอลเซนทันแฟมิลี่มาร์ตต่างๆนะครับร้านค้าแบบนี้นะครับหรือห้างสรรพสินค้าแบบนี้ถามว่าเราเคยได้เงินคืนไหมครับก็มีแบบเป็นพอยต์เป็นอะไรต่อไปมีแลกซื้อมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคอาจจะได้รู้สึกว่าได้ซื้อของถูกมากขึ้นนิดหน่อยนะครับจะดีกว่านี้ไหมนะครับแค่ เราทำการเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้และสามารถสร้างรายได้ให้ดูแลตัวเราและครอบครัวของเราได้ครับอืคือพูดงย่ายๆว่าทุกอย่างที่เราซื้อในชีวิตประจำวนันเรามีเอี่ยวกับรายได้และผลตอบแทนนั้นด้วยนั่นเองใช่ไหมคะถูกต้องครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชวนเพื่อนๆของเรามาเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้เราก็จะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกครับ สำหรับสินค้าของบริษัทอินดีมนะครับเรามีคอนเซปต,ต์อย่างนี้ครับว่าเราจะใช้นวัตกรรมของไทยและนวัตกรรมของต่างประเทศเอามารวบรวมกันเป็นสินค้า1ชิ้นครับสินค้าของเรานะครับก็จะใช้นวัตกรรมของคนไทยนี่เองอย่างเช่นตัวมูสล้างหน้าตัวไน์ครีมหรือเดย์ครีมของเราเนี่ยก็จะมีสารสกัดหนึ่งครับที่สกัดมาจากข้าวหอมนะครับของจังหวัดหนึ่งนะทางจังหวัดทางแม่ฮ่องสอนของเรานั่นเองข้าวชนิดนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างนะครับข้าวชนิดนี้เนี่ยก็จะเป็นข้าวที่ใน1รวงเนี่ยมี สสี 3, ด้วยกันเราก็นําไปวิจัยครับออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าข้าวชนิดนี้เนี่ยมีสารแกมม่า o r i g i น a l สูงมากๆเลยเราก็เลยมาทําการต่อยอดการวิจัยออกมาแล้วก็ผลิตออกมาเป็นสารสก,กัดเมื่อเป็นสารสก,กัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเข้ามาในโรงงานเพื่อจะทําการผลิตออกมาเป็นไน mm ์ครีมเดทครีมของเรานี่เองครับในส่วนของน้ําแร่นะครับโรงงานที่เป็นพาร์ทเนอร์ของเราเนี่ตอนแรกๆไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งโรงงานขึ้นมาแต่เขาอยากจะไปทารีสอร์ทเขาซื้อที่ดินแถวเชียงรายอาเภอแม่ลาวเพื่อที่จะทารีสอร์ทแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการสํารวจพื้น เนาะสำรวจไปมาเนี่ยเราก็ไปพบเจอตาน้ําพุตาเนยนะครับสิ่งที่สังเกตได้เนี่ยก็คือว่าตาน้ําตัวนี้เนี่ยมันไหลออกมามันพุออกมานะครับแล้วไหลผ่านพืชพันธุ์หรือต้นไม้ตรงไหนเนี่ยต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยเติบโตแล้วก็เจริญงอกงามมากมากเลยอ,อย่างเช่นลําไยเนี่ยเล็กกว่ากําปั้นของผมนิดเดียวเองครับในส่วนของกระหล่าก็จะขนใหญ่มากกว่าปกติที่เราเห็นตามร้านค้าเนี่ยประมาณเกือบเท่าตัวอ้ก็คือสมบูรณ์มากๆนะสมบูรณ์มากๆทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าน้ําพุตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเราก็ทํการ ส่งตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์ผลปรากฏออกมาว่าเป็นน้ำพุแร่เย็นครับที่มีสารแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยสูงมากเทียบเท่ากับน้ำแร่พุเย็นนำเข้าจากฝรั่งเศสยี่ห้อหนึ่งตัวน้ำแร่ของเราเนี่ยเรียกได้ว่ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำแร่ชนิดนี้เลยเราก็เลยทำการต่อย,ยอดครับว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ไปบรรจุขวดขายเนาะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าของโรงงานนะครับก็มีลูกชายคนหนึ่งซึ่งลูกชายคนนี้เนี่ยทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสครับนักวิทยาศาส สกินแคร์โดยเฉพาะเลยเราจะรู้จักแบรนด์นี้ดีเป็นแบรนด์ที่ราคาหลักหมื่นแน่ๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยชวนให้ลูกชายกลับมาทำโรงงานสกินแคร์ของเราเนั่นเองสิ่งที่เราได้เปรียบก,ก็คือว่าวันนี้เนี่ยทางลูกชายของเขานะครับก็มีคอนเน็กชันเก่าของเขาในที่ทํางานเก่าของเขาในการที่ซื้อสารสกัดจากต่างประเทศ เข้ามาในราคาที่ถูกมากๆเลยครับสารสก,กัดนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอานํามาขายในเมืองไทยเนี่ยก็หลักหมื่นกันเลยทีเดียวของเรานั้นน่ะนำเข้ามาแล้วผลิตออกมาเนี่ยนะครับขายในราคาแค่หลักผันต้นๆแค่นั้นเองครับ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะครับเป็นชุดแชมพูแล้วก็โทนิกฉีดผมครับชุดนี้เนี่ยน่าใช้มากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้สารสกัดที่ดีมาเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นโสมเราไม่ได้มาโสมแค่ประเทศเดียวเรามาทั้งโสมไทยโสมเกาหลีโสมรัสเซียโสมจีนครับที่สําคัญเรามีกระเมงคนงอาจจะงงว่ากระเมงคืออะไรเนาะกเมงคืออะไรคออไรับกระเมงจริงๆแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการเกิดใหม่ของเส้นผมนะครับมีผลวิจัยมีงานวิ ใจลองรับเยอะแยะมากมายนะครับที่เกี่ยวกับว่ากำเมงเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ให้ผลได้เหมือนกับไมน็อกซีดิลไมน็อกซีดีลคือเป็นยารักษาสําหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมหัวร้านผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือตรงนี้ได้และที่สําคัญนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆในไลน์ของอาหารเสริมอีกเยอะแยะมากมายครับที่อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ลองศึกษากันดูนะครับเราสามารถไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทอินดีมได้ ทางเพจอินดีมไทยแลนด์ครับและข้อมูลอือ่นๆที่ผู้นำของท่านแจ้งไป